ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนวัดจุกเฌอมอบเงินช่วยสังคมเกือบ 22 ล้าน เนื่องในงานฉลองอายุวัฒนมงคล 50 ปีของหลวงพ่อช้าง
ทานบารมีของหลวงพ่อช้างจะพาให้สังคมเราลุดหน้าสืบไปและสืบไปแม่นบอ
แม่นแล้ว
เกิดมาเป็นคนไทยน้องเอ๋ยจำไว้มันทำบุญใส่บาตร
เราชาวพุทธเราไม่ลืมวัดและเราไม่ลืม
พระดี
โดยเฉพาะหลวงพ่อ
ช้าง จุกเฌอ
เนื่องในโอกาสคล้ายวันเกิดครบ 50 ปี หรืองานฉลองอายุวัฒนมงคล 50 ปีของหลวงพ่อช้างเจ้าอาวาสวัดจุกเฌอที่อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราปีนี้
เนี่ยให้หมดอ่ะมีเท่าไหร่ให้หมดให้เกลี้ยงเลยความรวยของเรานี่คือรวยศีลสมาธิปัญญาสิ่งที่หลวงพ่อบอกให้รวยนั้นให้รวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยความปราศจากโรคการงานที่ประเสริฐรวยความสุขกายสบายใจจึงจะเรียกว่ารวยรวยรวย
ท่านได้มอบเงินให้กับสังคมมากมายเกือบ 22 ล้าน ทั้งช่วยทุนการศึกษาเยาวชน ช่วยบำรุงพุทธศาสนา ช่วยองค์กรราชการ ช่วยเครื่องมือแพทย์ รวมแล้วเป็นเงิน 21,708,500 บาท
นอกจากฉลองอายุวัฒนมงคลบริจาคเงินสิ่งของศิษยานุศิษย์หลวงพ่อช้างได้นำอาหารมาเลี้ยงให้ประชาชนสามารถรับคนได้ไปต่ำกว่า 2-3 หมื่นคน เรายังมีแจกวัตถุมงคลของหลวงพ่อช้าง
การนี้มีผู้มาออกโรงทานให้คนมาวัดได้อิ่มท้องฟรีกันมากมายนับร้อยร้านอาหาร
มาสมทบร่วมกันทำบุญ
มาเอาพระมารับแจกวัตถุมงคลค่ะ
ขณะที่หน่วยงานที่ได้รับมอบเงินไปใช้จ่ายเพื่อสังคมต่างปลื้มปิติเป็นล้นพ้น
ท่านบริจาค 6,600,000 บาทสร้างอาคารเรียนมอบทุนให้นักเรียนทั้งหมด
ขอบพระคุณหลวงพ่อช้างที่ให้ความอนุเคราะห์กับทางมหาวิทยาลัยในเรื่องของทุนการศึกษาของนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏ
อดีตสู่ปัจจุบันแม่น้ำบางปะกงยังคงมีมนต์เสน่ห์ใช่ไหมครับ
ใช่เลย
สรุปไปสรุปมาสรุปให้ดีๆดังนี้ว่าเงินมีมากใช้เหลือเราก็ต้องมาช่วยเฟื่อฟายให้สังคมขอรับ
มนต์เสน่ห์นี้จะยั่งยืนสืบไปโดยเฉพาะที่วัดจุกเฌอของเราใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เชิงเทราบ้านเขาเป็นคนใจบุญทำทานไว้เป็นทุนเพื่อเกื้อหนุนคำจุนสืบไป มีมากเกินพอก็ช่วยน้อคนน้อยไงทุกชีวิตจึงดูสดใสที่นี่ไงเมืองฉะเชิงเทรา ข่าวดีๆกับพี่คำรณอยากให้ทุกคนคิดช่วยกันทั้งต่อตัวเองครอบครัวสังคมและประเทศชาติอย่างหลวงพ่อช้างวัดจุกเฌอ8 ริ้วนะ <laughs> จะบอกให้ เชิงเทราบ้านเขาเป็นคนใจบุญทำทานไว้เป็นทุนเพื่อเกื้อหนุนคำจุนสืบ